และนี่ก็คือบ้านที่เต็มไปด้วยกล่องที่ติดกลายพันธุ์คำสาปครับ ว้าว โคตรเท่ดูโอ้โหแดงเถือก แดงทั้งบ้านครับ ซึ่งกล่องก็จะมีทั้งหมดเลยครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกล่อง admin lucky block หรือว่ากล่องทาโก้ หรือแม้แต่กล่อง secret ครับ กล่องนี้คือกล่องแห่งความหวังครับ หรือแม้แต่กล่องของปีใหม่ที่ติดกลายพันธุ์คำสาปบอกเลยว่า โคตรตึง <laughs> โอ้โห แต่ที่พิเศษเลยของคลิปนี้ นี่เลยครับทุกคนไดโนเสาร์นิวเคลียร์ตอนนี้น้องๆก็อาจจะสงสัยว่าพี่ได้มายังไงอ่า นี่เลยครับทุกคนสาเหตุที่พี่ได้มา อุ้ยไดโนเสาร์นิวเคลียร์ครับทุกคน ติดกลายพันธุ์ใหม่โอ้โห โคตรเท่ขออนุญาตรับมาเลยนะน้องชาย โอ้ยขอบคุณมากเลยครับที่แบ่งปัน ซึ่งตัวนี้ไม่ได้มาแบบฟรีๆนะ มีการแลกเปลี่ยนข้าม map กันเกิดขึ้นครับ เรียบร้อยโอ้โห ตอนนี้คือยังไม่ได้ทำการเปิดกล่องเลยนะทุกคนกำลังสะสมกล่องอยู่ครับกับกล่องสีแดงทั้งหมดโอเคเดี๋ยวย้าย map นะน้องชายเดี๋ยวไปทำการ trade ตัวก่อนเย้ นั่นแหละครับทุกคนคือน้องขอขอ trade ครับใน map Skibidi Toilet ครับพี่ก็จัดให้เลยครับน้องชายตามคำขอครับและนี่ก็คือกล่องที่พี่มีครับทุกคนอาจจะไม่เยอะมากครับในครั้งนี้คือไม่ได้จัดเต็มครับเพราะว่ารู้สึกค่อนข้างจะเกลือเลย <laughs> ซื้อกล่องในช่วงนี้บอกเลยว่าแพงนะหลายๆคนนี่คือโหขายแบงแบบขูดเลือดขูดเนื้อ <laughs> กล่องละสิบกล่องละยี่สิบพี่ซื้อไม่ไหวแล้วครับแล้วมันก็ต้องวัดดวงไงทุกคนถ้าเปิดได้ตัวดีก็คุ้มถ้าเปิดได้ตัวไม่ดีก็เสียครับ <laughs> เหมือนกับเลเวนแนะนำครับทุกคนคือไม่ต้องไปซื้อหรอกพวกกล่องเอาจริงๆนะไปซื้อเป็นตัวดีกว่าครับทุกคนจากร้านบิวกรช็อปครับได้แน่นอนครับกับตัวฟาร์มตังตั้งแต่ หนึ่งร้อย เอ็ม ไปจนถึง ห้าร้อย เอ็ม ขายตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้ววันนี้มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าทุกคนซึ่งกล่องที่พี่มีก็จะเรียกได้ว่ามีแทบทุกกล่องนะยกเว้นกล่องฟักทองไว้ทุกคนเพราะว่าแซมมี่คือเขาไม่เอามาแจกและกล่องที่พี่มีณตอนนี้คือเป็นกล่องที่ได้จากอัปเดตเมื่อวานเลย ได้จากเมื่อวานทั้งนั้นเลยนะทุกคนคือไม่ได้ไปซื้อเพิ่มเลยนะอันนี้คือกล่องที่แซมมี่เสกให้ทั้งหมดเลยครับอ่ะแล้วก็จะมีกล่องแห่งความหวังครับทุกคนก็คือกล่องนี้กล่องนี้คือกล่อง secret ครับทุกคนแล้วก็ติด buff ใหม่ แล้วก็ติดทาโก้ครับแล้วก็ติดไก่พันยี่สิบหกกล่องนี้คือพี่ได้ทำการซื้อมาครับยี่สิบบาทเอามาเป็นกล่องแห่งความหวังแล้วส่วนอันนี้ครับกล่อง secret ธรรมดาติดไก่พันคำสาปครับคือพี่ทำการสุ่ม spin มาเว้ยแล้วมันได้ครับนี่ <laughs> สุ่มครั้งเดียวได้เลยเฮ้ยได้ว่ะทุกคนเงินไม่เด้งโอ้โถได้คูณสองกูจะบ้า <laughs> ตกใจเลยโอ้โหเห็นเงินไม่ขึ้นครับที่ไหนได้ขึ้นขวามือจะรู้ว่าเลยแต่ว่าเราได้ตัวไดโนเสาร์นิวเคลียร์มานี่ก็เรียกได้ว่าโอเคนะทุกคนต่อให้มันจะผลิตเงินไม่เยอะครับแต่ว่ามันเป็นกลายพันธุ์ใหม่ตัวนี้คือน่าจะแรอยู่นะทุกคนนี่ติดกลายพันธุ์ก้ามปูด้วยเดี๋ยวขอเริ่มเปิดจากข้างบนก่อนดีกว่านะทุกคนเพราะว่าข้างบนคือมันมีแต่กล่องกีกี้ไงอ่ะเดี๋ยวขอเปิดกล่องนี้ก่อนอ่ะเปิดฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนไป ขอเปิดเลยกล่องนี้กล่องธรรมดาครับ admin lucky จิ๋วได้อะไรโอ้โห ได้นกครับ ไม่เป็นไรครับเปิดไปเรื่อยๆครั้งนี้คือเราจะชิวๆครับทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนเลยนะ <laughs> ได้ฟรีทั้งนั้นเลย <laughs> แต่ขอให้ได้ secret หน่อยก็ยังดี <laughs> ต่อไปกล่องนี้เลยกล่องนี้คือขอเป็นผสมใหญ่แล้วกัน ได้ไหมผสมใหญ่หรือไม่ก็ตัว secret อะไรก็ได้ไป เห็นหน้าตาแล้วมันปวดหัวเหลือเกินด้วย <laughs> มองไม่ออกเลยว่ามันเป็นตัวอะไรโดนคำสาป ต่อไปนี่เลยครับทุกคนกับกล่อง mythic ครับกล่อง mythic นี่คือกล่องธรรมดาเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดรัวๆเลยแล้วกันนะ โอเคสองกล่องนี้เบิ้ลไปเลยเปิดแบบ double โอ้โห ได้สิงโตแตงโม โอ้โหไม่สิงโตแตงโมได้เสือแตงโมโอ้โห ได้ม้าลายมาก็ยังดีครับทุกคนเอาไปทำการเก็บ index นี่ โอ้แต่บ้านสีเขียวเราก็แม่งไม่มีสิทธิ์ครอบครองนะทุกคนอดแดกแล้วบ้านสีแดงนี่คือเราจะมีสิทธิ์หรือเปล่าต่อไปขอเปิดกล่องนี้เลยแล้วกันครับ Brainrotgod อันนี้คือขอไปแบบรวดเร็วเลยนะทุกคนน่าจะไม่มีอะไรมากครับ อุ้ยได้เสือ อุ้ยเสือนี่คือมันกากสุดนี่หว่าทุกคนโอ้โหจะดีใจทำไมวะ <laughs> จะได้ secret ไหมวะนี่ต่อไปกล่องทาโก้จิ๋วครับ กล่องทาโก้จิ๋วขอเป็นมอไซค์หรืออะไรก็ได้อะทุกคนที่เป็น secret จระเข้ก็ได้มาไม่ได้ โอ้โหสุดยอดแต่นี่คือก็ยังดีครับทุกคนที่เราแบบไม่ได้ไปซื้อมาไงถ้าเราซื้อมานี่คือน่าจะปวดหัวแน่นอน ไปขอเปิดรัวๆเลย โอ้โหโอ้ my god โอ้ my god โอ้โหดูตัวดิทุกคนโอ้ยตัวอะไรนี่โอ้กาก น่าจะเป็น Brainrotgod ครับตอนนี้คือเรายังไม่ได้ secret เลยนะทุกคน ขอให้ได้ secret แล้ววะสักตัวเดียวแค่ตัวเดียวพอ secret อะตัวอะไรก็ได้อะ ตัวอะไรก็ได้จัดมา ขอหน่อย ตัวนี้ขอหกเจ็ดก็ได้ไปเบอร์รัวๆเลย ได้ไหมโอ้โหไม่ได้โอ้โห secret โอ้โหไม่มีเลย โอ้โห โอ้โหจะร้องไห้ต่อไปครับกับกล่องทาโก้จิ๋วติดสาม buff ครับ ทาโก้ไก่พันแมวแล้วก็บาซินครับไป ขอและจระเข้ก็ได้มา secret แมงทรงแมงสาบ ต่อไปเออขอเป็นกล่อง กล่องไหนดีทุกคน กล่องนี้ละกันทาโก้ไป ปึ๊บขอแล้ว บึมบัมมา โอ้โหทุกคนคือ secret ไม่มีเลย เฮ้ยเราจะไม่ได้ secret เลยเหรอวะ มันเป็นไปไม่ได้นะ <laughs> ที่เราจะไม่ได้ secret เลย เฮ้ยอันนี้คือเกลือจริงดูดิ เกลือมากๆเลยหรือว่า หรือว่า เราโยนความเกลือไปให้หมดก่อนครับ แล้วก็นี่ครับ กับสามกล่องที่เรามี อีอาจจะเป็นกล่องแห่งความหวังที่สุดนะทุกคน ถ้าเปิดได้ secret แบบสุดๆนี่คือแบบลั่นเลยนะ บอกเลย ผสมโถส้วมมานี่คือพี่เห็นในกลุ่มแล้ว อุ้ย secret หนึ่งตัว เอ้าไม่ใช่ secret โอ้นึกว่าเต่า ที่ไหนได้ไม่ใช่เต่าครับทุกคน โอ้โห เป็น brainrot ธรรมดา โอ้ จบเลย ไปไปไปเปิดไปเปิดกันต่อเลย อ่ะขอเปิดรัวๆเลยแล้วกันนะทุกคน ต่อไปก็ลุ้นกล่องแห่งความหวังครับ กับสามกล่องนี้โอ้ย secret มาสวย อุ้ยโห เจ็ดจุดห้า เอ็ม ผลิตเงินเยอะอยู่นะทุกคนตัวนี้ เดี๋ยวขอมาเปิดกล่องนี้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวขอย้ายไปบ้านหลักก่อนทุกคน ก็ขอเคลียร์ตรงเคลียร์ตัวก่อน อ่าตัวนี้คือไปก่อนเลยครับ ลาก่อย ไปเลยเรียบร้อย ตัวนี้หนึ่งตัว เฮ้ย เดี๋ยวขายผิดนี่ซวยเลยไปขายข้างบนดีกว่าครับทุกคน โอ้โห เสียว โอเค ตัวข้างบนนี่คือเกลือหมดเลยครับ ไอตัวพวกนี้คือจริงๆเราขายไปเลยนะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีตู้ย่อยแล้ว ขายไปให้หมดครับ อ่ะ น่าจะได้แล้วนะทุกคน บ้านนี้ก็มีแค่ไม่กี่กล่องครับทุกคน ประมาณหกกล่อง หมดแล้ว โคตรไวใน อี พี นี้ เหลือจะเชื่อเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย พี่ได้ six seven ไปทุกคน <laughs> เฮ้ย พี่ไม่ได้ดู เอาได้ six seven สวย <laughs> six seven มาดิวะ โอ้ย ได้ secret ตัวตึงมาแล้วครับ ถือว่ายังดี อุ้ย ตัวนี้คือตอนแรกเราไปดีใจแต่ตัวนี้ไงทุกคน แล้วก็ลืมครับว่าเราเปิดกล่องนี้ด้วย อุ้ย six seven อุ้ย ผลิตเงิน หกจุดเจ็ด ล้านครับโอ้ย แต่ก็เยอะอยู่ก็ใช้ได้อะอะ six seven ไว้ทุกคน เออ ตัว secret อะเออ เอา เอามา เอามาแล้วกัน <laughs> ดีกว่าไม่ได้ครับ ไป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 สวย สวยเลย สวยเลย เฮ้ย เอาจริงๆ คือถือว่าเราไม่เกลือนะทุกคน เพราะว่าเราได้ six seven มาหนึ่งตัว ไม่เกลือแล้ว เพราะว่าไอ้กล่องที่เราได้พวกนี้คือกล่องฟรีหมดเลย จากแซมมี่นะ เราไม่ได้ลงทุนเลย ถือว่าใช้ได้ครับ กับ อี พี นี้ เอาวะ <laughs> แต่ว่ายังเหลืออีกสามกล่อง กล่องสุดเซอร์ไพรส์ ขอเลยว่าทุกคน ขอและลั่นๆไปทีไป มา อ่ะ กล่องสุดท้ายครับทุกคนจากบ้านนี้ ยกไปให้หมดครับ น่าจะไม่เหลือแล้วนะ โอเค หมดแล้วครับ เรียบร้อยครับ ไป ขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน ขอและ กล่องนี้คือขอเป็นมอไซค์แล้วกัน มอไซค์ยักษ์ โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เสียใจ ไม่เสียใจแล้วตอนนี้ ถือว่าได้อยู่ ไปไปตัวอะไรก็ได้มา บึ้มบั้มมา อุ้ย ทุงทุงทุง อุ้ย ตกใจเลย เมื่อกี้นึกว่าได้ six seven โอ้โห ถ้าได้ six seven จิ๋วนี่คือแบบเจ๋งเลยนะ ได้ six seven ใหญ่กับ six seven จิ๋ว โอ้โห Six Seven หน่อยมา โอ้โห ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไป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 กันต่อ เปิดให้หมดเลย ปึ๊บ ได้อะไร เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนนะทุกคน เมื่อกี้แม่งลืม อุ้ย ตัวอะไรออกมา โอ้ กีราฟาซิเลเต้ครับ กำครับ ไป กล่องสุดท้ายครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ ทุงทุงทุงครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ น่าจะหมดแล้วนะ อันนี้ โอเค หมดแล้ว ต่อไปครับ นี่แหละครับทุกคน กล่องแห่งความหวังครับ ขอแล้วครับทุกคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวขอเอาไอดีไก่ของเรามารวมตัวรวมพลังก่อนครับ จงมอบพลังให้กับข้า พลังทั้ง เอฟ ซี ทั้งพลังไอดีไก่ ยกมือขึ้นพร้อมกันครับ น้องชาย แล้วก็กดไลค์ ขอแหละมา บ้านคุกกี้ก็ได้หรือไม่ก็กวาง กวาง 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 โอ้โห แม่งเออ อุ้ย อุ้ย คูณเยอะอยู่นะทุกคน กลายพันธุ์เนี้ย โอ้เจ็ดจุดแปด เอ็ม อุ้ย พื้นฐานของมันอยู่ที่เท่าไหร่ทุกคน หกแสนปะ หกแสนหรือสองแสนวะตัวเนี้ย น่าจะหกแสนนะทุกคน อุ้ย แต่ว่าให้เยอะจัดเลย คูณแบบโหหลายเท่ามากเลยนะทุกคน เกินสิบเท่าอ่ะ โอ้ย ขอแล้ววะ มา กล่องนี้ วางเราอดแดกไปแล้วทุกคน เหลือสองกล่องสุดท้ายครับ กับกล่องแห่งความหวัง โถส้วมมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ ศูนย์จุดห้า ครับ ขอและ ศูนย์จุดห้า มา ศูนย์จุดห้า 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 โอ้โห ได้เต่าแบกเอ้ย เต่าขนอง โอ้ my god <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กล่องสุดท้าย ขอและ ศูนย์จุดห้า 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 โอ้โห เต่า double เต่า โอ้โห โอ้ย เต่าโคตรกากทุกคน ดูเต่าดิ โอ้โห ยังอ่อนกว่าไอตัวนี้เลยอะ แล้วเต่านี้คือติดสองไกลพันนะ โอ้โห สู้ตัวนี้ไม่ได้ <laughs> โอ้ โคตรเกลือ โอ้โห และจีราฟาซิเลเต้นี่คือออกมาสามตัวแล้วเหลือจะเชื่อเลย <laughs> ตัวที่ดีที่สุดของวันนี้ก็คือ Six Seven ครับทุกคนที่เราเปิดได้ ไม่รวมกับตัวที่เราไป trade มานะทุกคนกับไดโนเสาร์นิวเคลียร์ โอ้ เหลือจะเชื่อเลย โอ้โห กองแห่งความหวังวันนี้คือเราไม่ทำงานมาทุกคน เฮ้ย ดวงของเราในวันนี้คือน่าจะใช้ไปหมดแล้วทุกคนกับ อี พี ที่แล้วกับ อี พี ก่อนๆเพราะว่าการเปิดกล่องมานี่พี่ดวงค่อนข้างจะดีนะทุกคน จากที่พี่ได้ไปดูคลิปย้อนหลังมา กล่องฟักทอง พี่ก็เปิดได้บ้านครับ diamond แล้วก็กล่องปีใหม่ พี่ก็ได้กวาง แล้วก็กล่อง secret ครับ พี่ก็เคยได้โถส้วมผสมมาแล้วครับ มันก็อาจจะดวงหมดแล้วครับทุกคน เริ่มต้นปีมาแม่งก็เกลือเลยเวนนึกว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์โอเคไม่เป็นไรครับทุกคน แต่ มันยังไม่จบครับทุกคน มีเซอร์ไพรส์ครับ มันเป็นตัวที่ไม่คาดคิดและไม่คาดฝัน ว่าพี่จะได้ครับนั่นก็คือตัวนี้เลย ดูพร้อมกันครับ นี่เป็นไงครับ กาลัมมาลาลัมมาลามันมาลามันติดไกลพันคำสาปครับบวกกับติดไกลพันแฮกผลิตเงินหกร้อยห้าสิบ เอ็ม บอกเลยว่าตัวนี้โคตรสุดครับนี่ <laughs> ติดไกลพันใหม่ด้วยโอ้โห สุดจัดเลยตัวนี้คือเดินออกมาครับ แต่ว่าไม่ได้เดินมาจาก ไอ ดี พี่นะ ไอ ดี คนอื่น <laughs> พี่ไปซื้อมา <laughs> ตัวนี้คือพี่ไปทำการซื้อมาครับทุกคนโอ้โหแม่ง คนอื่นคือดวงดีเหลือเกินแต่ทำไมพี่ดวงเกลือจริงๆครับนี่ <laughs> อุ้ย กาลัมมาลาลัมครับทุกคนสุดจัดเลย โอ้แต่ว่ามันผลิตเงินให้น้อยนะถามว่าน้อยไหมคือก็ไม่น้อยนะทุกคนเพราะว่าเพราะว่าผลิตเงินพื้นฐานของกาลัมมาลาลัมนี่คือประมาณ ห้าสิบ เอ็ม ใช่ไหมและอันนี้คือบวกกับไอ้กายพันธุ์เนี้ยพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคูณเท่าไหร่แต่พี่คิดว่าน่าจะคูณประมาณสิบ เออแล้วก็บวกกายพันธุ์แฮกเข้าไปอีกครับนี่ อุ้ย สุดจัดเลยตัวนี้ก็ถือว่าดีครับนี่ ถึงพี่ไม่ลงทุนไงทุกคนเพราะว่าพี่เอาเงินที่จะไปซื้อกล่องครับไปซื้อไอ้ตัวนี้มาแล้ว <laughs> พี่ก็เลยไม่ลงทุนซื้อกล่องเพราะพี่คิดว่าถ้าพี่ซื้อกล่องอ่ะน่าจะไม่คุ้มครับอืมแล้วกล่องตอนนี้คือแพงด้วยครับเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตที่แล้วแล้วคือโหคนแม่งขายแพงมากครับทุกคนตอนนี้คือมันน่าจะเป็นแบบช่วงเวลากอบโกยอ่ะเออคือเขามีกล่องแบบอะไรก็เอามาขายครับทุกคนแล้วก็แม่งโคตรแพงเลยกล่องติดไก่พันธรรมดาทุกคน ขายกล่องละสิบติดบัฟเยอะๆหน่อยก็ขายกล่องละยี่สิบโอ้โห เหลือจะเชื่อ เอาไว้ก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนเออกับการซื้อกล่องอ่ะ ยิ่งซื้อตอนนี้คือบอกเลยโคตรแพง อ่ะเดี๋ยวเราเอาตัวแบบตัวธรรมดาไปทำการเอออัญชงอัญเชิญก่อนทุกคนเผื่อได้ กระตรงกระต่ายมานะแต่จริงๆคือมันไม่มีประโยชน์แล้วนะทุกคน กับอีเวนต์ปีใหม่อันเนี้ยเพราะว่าตัวคือมันหมดไปแล้ว ปรับดูดิจะได้อะไร ขอกระต่ายแล้วกันเพื่ออนาคตได้ใช้ครับทุกคนตัวกระต่ายนะ มาแล้ว กระต่ายและบิดโอ้ หอยเทอร์โบเอาไว้ก่อนเลยหอยเทอร์โบอะและนี่ก็คือกาลัมมาลาลัมครับทุกคนถือว่าคุ้มค่าครับกับวันนี้เราไม่ได้ลงทุนเลย ได้สองตัว กับตัว secret และในท้ายคลิปนี้ขออนุญาตอวยพรครับใครที่กดไลค์ขอให้ตัวดีๆเดินออกมาครับน้องชายและนี่ก็จะเป็นตัวที่พี่มีณปัจจุบันครับซึ่งตัวพวกนี้น้องๆก็น่าจะเห็นในคลิปสั้นแล้วนะทุกคนที่พี่มีเก็บไว้เฟรนช์ฟรายสองตัวครับทุกคนตัวนี้ สี่จุดสอง บี ไม่ใช่ สี่จุดสอง สองจุดสี่ บี ครับตัวนี้ หนึ่งจุดสาม บี และที่เหลือก็เป็นพวกเกลือครับนี่เกลือสมชื่อ <laughs> กาลามาลาลามครับทุกคน rainbow ครับแต่ว่าได้มาใหม่นี่ก็คือตัวนี้เลยนี่ กับสีใหม่สีล่าสุดเลยครับตัวนี้โอ้โหตัวนี้คือพี่จะเก็บเอาไว้เอ่อปล่อยในตลาดมืดนะทุกคนอันนี้ ใครที่สนใจก็สามารถทักมาได้นะน้องชาย ราคาเป็นมิตรครับ มิจฉาชีพ <laughs>